มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือสนับสนุนค่าข้าวค่ากาแฟที่ลิงก์ทรูมันนี่ด้านล่างขอบคุณค่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้างานอดิเรกของเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ ทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลโดยเนื้อแท้แล้วเป็นทักษะเทวะที่ประกอบขึ้นมาจากพีชคณิตความแตกต่างด้านทิศทางสถานที่ระยะห่างและห้วงมิติล้วนแต่ต้องถูกคำนวณอย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อใช้ควบคุมบังคับลำดับอักษรรูนทุกๆจุดที่จะเคลื่อนย้ายระยะไกลไปนั้นต้องใช้กระบวนการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างมหาศาลวลีที่ว่ากระบวนการคำนวณทางคณิตศาสตร์นี้อะไรหมายถึงกระบวนการกระบวนการหมายถึงลำดับการวิวัฒน์การเปลี่ยนแปลงและกฎของอักษรรูนในพยุหะด้วยการวิวัฒน์ลำดับของอักษรรูนในพยุหะกฎก็จะแปรเปลี่ยนนั่นแห และถึงจะเกิดการคำนวณขึ้นมาเมื่อหลอมสร้างทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลลงไปในสมบัติวิเศษมันก็คือการอาศัยความเปลี่ยนแปลงของลำดับอักษรรูนและพยุหะที่ผนึกลงไปในเนื้อสมบัติเพื่อผลักดันการคำนวณซึ่งทำให้เกิดการคำนวณที่ซับซ้อนยิ่งกว่าการดีดลูกคิดนับพันๆเท่าหรืออาจจะมองได้ว่าเป็นลูกคิดขนาดใหญ่มหึมาที่สร้างขึ้นมาอย่างซับซ้อนพิสดารหากว่าเขาหมายจะช่วงใช้ทักษะเทวะนี้ด้วยตนเองเขาจะต้องสามารถปรับทิศทางการคำนวณได้ทุกที่และทุกเวลาค้นหาแง่ มหัศจรรย์ของการเคลื่อนย้ายระยะไกลจากอักษรรูนอันซับซ้อนเหล่านั้นด้วยตำราพื้นฐานการคำนวณสิบเล่มคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอนุมานกระบวนการคำนวณอันซับซ้อนนี้ ดังนั้นฉินมู่จึงรู้สึกว่าเขาต้องการตำราพีชคณิตที่เหนือล้ำกว่าเดิมนั่นแหละเขาถึงจะเรียนทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลได้ วิชาคำนวณขั้นลึกซึ้งน่าจะมีสอนในโถงเรียงธาตุของมหาวิทยาลัยจักรีวันโถงเรียงธาตุสอนวิชาการจัดเรียงพยุหะค่ายกล ดังนั้นพวกเขาต้องใช้กระบวนการคำนวณของพีชคณิตเป็นแน่บางทีสามนักเต๋าอาจจะมีวิชาคำนวณลึกล้ำระดับนั้นหรือยิ่งกว่านั้นด้วยซ้ำฉินมู่พลันระลึกถึงเต๋าจือหลินสวียนเมื่อเต๋าจือหลินเสวียนร่ายรำกระบวนท่าหนึ่งจุดเคลื่อนไกลหยินและหยางผันแปรสองลักเขาได้ใช้วิธีการคำนวณพีชคณิตอันสูงส่งยิ่งหยินและหยางผันแปรสองลักนั้นต้องการกระบวนการคำนวณทางพีชคณิตที่มากมายมหาศาลและหากไม่มีความเชี่ยวชาญทักษะการคำนวณแล้วล่ะก็หลินเสวียนคงมิอาจคิดคำนวณความเปลี่ยนแปลงในกระบวนท่าและระบุจุดอ่อนของฉินมู่ ณได้โดยทันทีเป็นแน่ โดยปราศจากวิชาการคำนวณชั้นสูงตอนนี้ข้าก็คงยังเรียนทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลไม่ได้ตอนนี้ข้ารู้แต่ว่ากระบวนการคำนวณเหล่านี้ให้ผลลัพธ์อะไรแต่ไม่รู้ว่ามันไล่เลียงออกมาได้ อย่างไรเช่นนั้นนอตอนนี้ข้าควรหลอมสร้างสมบัติวิเศษสำหรับเคลื่อนย้ายระยะไกลเสียก่อนฉินมู่คลายใจไม่คิดยุ่งเหยิงและจดจ่อกับการหลอมสร้างสมบัติวิเศษไม่ว่าเขาจะหลอมสร้างทงอหรือเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลเขาก็ต้องการผืนผ้าตอนนี้ที่ติดตัวอยู่ก็มีแค่ชุดปักลายบนเนื้อตัวเขาเท่านั้นเขาจึงได้แต่ต้องใช้มันมาหลอมสร้างไปก่อนในขอณเดนีเยาวกันเมื่ออาใช้เสื้อปันกอลายอันถักทาอาจากไหมทองธรรมชาติหกปีกมาหลอมสร้างเป็นเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลเขาก็จำเป็นต้องดึงเส้นไหมจากในเสื้อออกมาจำนวนหนึ่งหลังจาก ที่ดึงเส้นไหมทองธรรมชาติออกมาแล้วเขาก็ใช้ไหมทองธรรมชาติเหล่านั้นมาปักเย็บลวดลายพยุหะบนเสื้อผ้าและใช้ปราณชีวิตของเขาผนึกอักษรรูนลงไปเขาร่ำเรียนวิชาตัดเย็บจากท่านยายซีมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเขาจึงมีประสบการณ์กับการปักลายอยู่ไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิด เจ้าคิดว่าอย่างไรเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์จะออกจากภูเขานักบุญเยือนด้วยกำลังความสามารถของตนเองได้ไหมเทวราชทั้งสามยังคงรั้งรออยู่ในภูเขานักบุญเยือนเพื่อมิให้ฉินมู่ติดแงกอยู่ที่นี่ผู้เฒ่าทั้งสามมองไปยังโถงแสงล่องลอยและเทวราชหลู่ก็ลูบเคราแพะของตนเองแล้วกล่าวหลอมสร้างสมบัติเคลื่อนย้ายระยะไกลใช่จะเป็นเรื่องง่ายวิธีการเคลื่อนย้ายระยะไกลของลัทธิเรานั้นนับว่าเป็นทักษะเทวะที่ทำให้ผู้คนปวดเศียรเวียนเกล้ามากที่สุด เทวราชวีพยักหน้าอย่างเห็นด้วยสุดๆศาสตร์เคลื่อนย้ายระยะไกลต้องอาศัยความรู้ด้านพีคณิตอันสูงล้ำและหากว่าไม่มีความเชี่ยวชาญพีคณิตเลยคงจะเรียนรู้ไม่ได้เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์นี้ยังเยาว์อยู่มากและไม่น่าที่จะมีความเชี่ยวชาญในพีคณิตที่ลึกล้ำอะไรนัก ปล่อยให้เขาตรึกตรองทำเข้าใจอีกสัก สามสี่ วันหากว่าไม่พบอุปสรรคความยากลำบากก็ย่อมยากจะรุดหน้ารู้จักอุปสรรคยากลำบากและรู้จักความก้าวหน้านั่นจึงเป็นจิตใจที่มุ่งแสวงหาความรู้เทวราชฉือเป็นผู้ที่เอาใจใส่มากที่สุดเจ้าลัทธิศักดิ์พบอุปสรรคขวากหนามน้อยเกินไปและขึ้นมายังตำแหน่งเจ้าลัทธิได้โดยง่ายหากว่าไม่ลับคมเขาด้วยหินลับมีดและตะไบแล้วก็คงยากที่เขาจะเติบโตนี่เป็นเจตจานงของปรมาจารย์เทวราชลัทธิอีกสองคนผงกหันหวังหวึกเช่นอนนบวกเราจำเป็นต้องสร้างขวากหนามเพื่อลบคมเขาไห มอ ไม่จำเป็นหรอกการตรึกตรองทำความเข้าใจวิชาครั้งนี้คงเพียงพอที่จะให้เขารู้จักอุปสรรคความล้มเหลวแล้วเจตจานงของปรมาจารย์ก็คือรอจนกว่าเขาสิ้นหนทางไม่อาจออกไปจากที่นี่ได้ พวกเราค่อยให้ธงเคลื่อนย้ายระยะไกลกับเขาเทวราชฉือแย้มยิ้มแล้วกล่าวพฤติการของปรมาจารย์แต่ละอย่างล้วนแต่มีในลึกล้ำเจ้าทั้งสองก็คงรู้ว่ามันยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนที่จะสามารถช่วงใช้ทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลได้ ดังนั้นไฉนมาจารย์จึงทิ้งเขาไว้ที่นี่ให้เขาดันทุรังเรียนวิธีเคลื่อนย้ายระยะไกลล่ะเทวราชหลู่และเทวราชวีต่างก็ตาเป็นประกายและพวกเขาปรบมือหนึ่งคราด้วยความทึ่งชื่นชมแม้ว่าทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลจะสลักจารึกไว้รับบนกำแพงถงแสงล่องลอยและไม่ห่วงห้ามศิษย์ลัทธิเข้าชมดูแต่ว่ามีไม่กี่คนที่สามารถเรียนรู้ทักษะเทวะนี้ได้หัวหน้าธงทุกคนในลัทธิศักดิ์สิทธิ์มีธงเคลื่อนย้ายระยะไกลประจำตนแต่ธงเหล่านั้นพวกเขามิได้หลอมสร้างขึ้นมาด้วยตนเองแต่เป็นสมบัติวิญญาณอันถูกหลอมสร้างโดยเทวราชลัทธิทั้งสี่ มีไม่กี่คนในทั่วทั้งลัทธิมารฟ้าที่สามารถตรึกตรองเข้าใจศาสตร์เคลื่อนย้ายระยะไกลและหลอมสร้างมันเป็นสมบัติวิเศษได้แม้แต่ธิดาเทพรุ่นก่อนซีอยู่อยู่ก็ไม่อาจตรึกตรองเข้าใจมัน นางไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านพิชนิตแนวคิดของปรมาจารย์นั้นก็คือให้ฉินมู่ไปเรียนวิธีเคลื่อนย้ายระยะไกลในถงแสงล่องลอยและเมื่อฉินมู่ค้นพบว่าทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลนั้นต้องอาศัยความสำเร็จอันสูงล้ำในด้านพีชคณิตเวลาก็คงล่วงเลยไปมากกว่าสิบวันแล้ว ดังนั้นหลังจากสิบกว่าวันผ่านไปฉินมู่ก็จะตระหนักว่าเขาไม่อาจเรียนรู้ทักษะเทวะนี้ได้และทำได้แต่หลอมสร้างสมบัติวิเศษสำหรับเคลื่อนย้ายระยะไกลเท่านั้นหลังจากนั้นอีกสิบกว่าวันฉินมู่ก็จะพบว่าขนาดสมบัติเขาก็หลอมสร้างออกมาไม่ได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นิสัยซุกซนอยู่ไม่สุขของเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์อายุเยาว์ผู้นี้ก็จะถูกลับคมทำให้เขารู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจากนั้นเขาก็จะเรียนรู้การหักห้ามตนไม่ให้มุทะลุบุ่มบ่ามและประเมินตนเองงอสูงเกินความเป็นจริงเมื่อเวลานั้นมาถึงฉินมู่ก็จะสงบใจลงและหันมาตรึกตรองทำความเข้าใจวิชาร้อยรัดขององค์ลัทธินักบุญสวรรค์หลังจากนั้นเทวราชลัทธิทั้งสามจึงจะปรากฏตัวและมอบธงเคลื่อนย้ายระยะไกลให้แก่เจ้าวลัทหนุ่มผู้นี้เพื่อให้เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์สามารถออกไปจากภูเขานักบุญเยือนอันเป็นตอนจบที่ทุกคนจะปลา ปลื้มยินดีนี่คือจุดมุ่งหมายอันลึกล้ำที่ปรมาจารย์ให้ฉินมู่ยังอยู่บนภูเขาเพื่อทำความเข้าใจทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลเทวราชหลู่มีสีหน้าหนักอึ้งเกิดอะไรขึ้นกับเทวราชเฉียนกันแน่พวกเจ้ามีข่าวคราวอะไรบ้างไหมเทวราชฉือและเทวราชวีสายหน้าเทวราชฉือกล่าวศิษย์พี่เฉียนดูถ้าจะประสบเคราะห์ร้ายเขานั้นเป็นผู้ที่คึกคักอย่างที่สุดแต่กลับยังมาไม่ถึงที่นี่ข้าคะเนว่าศัตรูของพวกเราจะต้องลงมือกับเขาหมายที่จะรีดเค้นตำแหน่งที่ตั้งของสามนักใหญ่ลัทธิเราเพื่อสืบเสาะว่าใครขึ้นเป็นเจ้าลัทธิคนใหม่ ด้วยนิสัยใจคอของเขาเขาย่อมไม่บอกแก่ศัตรูเทวราชหลู่ใจเต้นรุนแรงศิษย์พี่เฉียนมีวรยุทธ์สูงส่งขนาดนั้น ไม่ว่าเขาจะมีวรยุทธ์สูงส่งแค่ไหนแต่ก็ยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาอยู่ดีเทวราชฉือกล่าวอย่างเคร่งขรึมขุนนางขั้นสูงชั้นหนึ่งของสภาราชสามนักล้วนแต่เป็นตัวตนระดับเจ้าลัทธิสามนักเต่าวัดใหญ่ฟ้าคำรามก็ล้วนไม่ขาดชนชั้นสุดยอดฝีมือสามนักและตระกูลอื่นๆก็มียอดฝีมืออันซุ่มซ่อนซึ่งล้วนแต่จับจ้องลัทธินักบุญสวรรค์ตาเป็นมันพวกเขาหลายคนคิดว่าลัทธินักบุญสวรรค์เราเสื่อมโทรมลงแล้วหลังจากสี่สิบปีที่ตำแหน่งเจ้าลัทธิขาดหายว่างเว้น ดังนั้นใครล่ะจะไม่ฉวยโอกาสลอบกัดพวกเราสักทีสองทีแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือศัตรูที่ลอบกัดพวกเรามันคือกลุ่มอำนาจไหนกันแน่ทุกคนนิ่งงันหลังจากนั้นครู่หนึ่งเทวราชวีก็กล่าวคราวนี้เจ้าลัทธิได้บัญชาให้ผู้พิทักษ์ซ้ายขวาก่อตั้งโถงที่สามระยอหกสิบเอ็ดโถงโรงเรียนนี้เป็นเรื่องใหญ่ความสามารถของเจ้าลัทธิผู้นี้เหนือกว่าเจ้าลัทธิหลี่ไปอีกระดับชั้นวิสัยทัศน์และความเฉียบขาดของเขาดูไม่เหมือนกับเด็กที่เพิ่งอายุสิบกว่าปีจะมีได้เขาดูเหมือนจะเปลี่ยนประสบการณ์ยิ่งกว่าผู้เฒ่าที่อยู่มานานหลายร้อยปะ นี่ นั่นน่าจะเพราะปรมาจารย์แนะนำให้เขาทำ นั่นก็เป็นไปได้เอเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากโถงแล้วเทวราชทั้งสามมองไปยังโถงแสงล่องลอยและเห็นฉินมู่เดินออกมาเสื้อปักลายชั้นนอกที่เขาสวมใส่อยู่นั้นเปิดอ้าเจ้าลัทธิ หนุ่มน้อยผู้นี้พลันโบกเสื้อปักลายชั้นนอกของตนคลุมร่างแล้วหายวับในวูบเดียวเทวราชทั้งหลายตกตะลึงและพลันได้ยินเสียงโครมครามดังสนั่นศาลาหงเพลิงเยือนถล่มลงมาครึ่งหนึ่ง แย่แล้วสามเทวราชสถานใจอย่างรุนแรงพวกเขารีบหันไปมองทางศาลาหงเพลิงเยือนข้างใต้ซากของศาลาที่พังถล่มลงมาครึ่งหนึ่งหนุ่มน้อยลุกขึ้นยืนแล้วมองไปรอบๆอย่างระวังไวเมื่อเขาคิดว่าไม่มีใครเห็นความย่อยยับที่เขาทำเขาก็ถอนหายใจโล่งแล้วคลี่เสื้อชั้นนอกคลุมร่างตนหายวับไปอีกครั้ง ศาลาหงเพลิงเยือนนั้นเป็นสถานที่ที่เจ้าลัทธิรุ่นที่หกใช้รับรองต้อนรับหงเพลิงหงเพลิงลงจากสวงสวรรค์มายังภูเขานักบุญเยือนนับเป็นเกียรติสูงส่งแค่ไหน เทวราชวิสั่นเทิมทั้งพุงทั้งน่องและพึมพามตอนนี้มันพังไปครึ่งหลังเราจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกกล่าวกับบรรพบุรุษและศิษย์ลัทธิเราเทวราชชือก็สีหน้าแปรเปลี่ยนและพึมพามด้วยน้ำเสียงลังเลสับสนมีบันทึกเดียวของเจ้าลัทธิคนที่หกที่บอกเล่าถึงนกหงส์เพลิงจับเจ้าอยู่บนต้นอู่ถงแม้ว่ามันเป็นเพียงคำบอกเล่าบรรยายมิใช่เคล็ดวิชาแต่ข้าก็ท่องบันทึกนกหงส์เพลิงจับเจ้าบนต้นอู่ถงนั้นได้ขึ้นใจพวกเราช่วยกันซ่อมศาลาหงส์เพลิงเยือนแล้วเรียกหัวหน้าธงหนังสือมาลอกเลียนแบบลายมือของเจ้าลัทธิคนที่หก และจารึกมันใหม่ไว้บนผนังศาลากันเถอะข้าเชื่อว่าทำอย่างนี้คงไม่มีใครรู้ว่าศาลานี้เคยพังมาก่อน ดูเหมือนว่าเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์จะหลอมสร้างเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลได้สำเร็จแม้ว่าเขาจะยังควบคุมมันไม่ค่อยได้เทวราชหลู่ตกตะลึงเขาถึงกับรังสรรค์สมบัติวิเศษเคลื่อนย้ายระยะไกลได้เลยหรือเป็นไปได้อย่างไรกันในเวลานั้นเองก็มีเสียงตูมดังสนั่นมาอีกลูกและสามเทวราชลัทธิก็หันไปมองตามทิศทางเสียงสีหน้าพวกเขาดำคล้ำทันทีหลังคาของโถงสามราชันพังถล่มเจ้าลัทธิหนุ่มน้อยของพอวกเขายังควบคุมเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลไม่คล่องจึงเคลื่อนย้ายไปโผล่เหนือโถงสามราชันและตกทะลุหลังคาโถงนั้น เป็นรูโผล่เบ้อเร่อโถงสามราชันเป็นโถงที่สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์แด่สามเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามคนนี้มีชีวิตอยู่ในรุ่นเดียวกันและในตอนนั้นการต่อสู้ระหว่างสามนักเข้มข้นดูเดือดสามนักเต๋าได้รวบรวมทุกสามนักฝ่ายเที่ยงธรรมในโลกล่าเพื่อรวมทัพกันมาโจมตีลัทธิมารฟ้าในครั้งนั้นเจ้าลัทธิเฒ่าเสียชีวิตในการต่อสู้และมอบหมายลัทธิให้แก่เทวราชชิงก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจเทวราชชิงจึงถ่ายทอดคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้แก่ธิดาเทพก่อนแล้วจึงนำทุกคนออกไปสู้รบต่อสู้จนตัวตายในสักคลื่นหยก หลังจากที่ธิดาเทพสืบทอดตำแหน่งเจ้าลัทธินางก็ออกหน้าไปรบอีกครั้งและฆ่าฟันสามนักเต๋าจนพวกนั้นไม่อาจทานทนได้อีก ต่อไปและต้องถอยทัพอย่างไม่มีทางเลือกเมื่อธิดาเทพกลับมาที่ภูเขานับบุญเยือนนางก็ถ่ายทอดวิชาให้เจ้าลัทธิคนต่อไปก่อนที่อาการบาดเจ็บของนางจะปะทุออกมาและฆ่าชีวิตนางไปทั้งๆที่ยังนั่งในท่าถ่ายทอดวิชา ดังนั้นเจ้าลัทธิคนถัดไปจึงสร้างโถงสามราชันเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพวกเขาฉินมู่เคลื่อนย้ายระยะไกลผิดพลาดและทำลายศาลาหงเพลิงเยือนเมื่อครู่นั้นยังพอทำเนาแต่บัดนี้เขามาทุบทำลายโถงสามราชันนั่นมันมากไปหน่อยละ ทันใดนั้นฉินมู่ก็โบกผ้าดังพรืบและหายวับไปอีกรอบเทวราชทั้งสามสะดุ้งโหยงด้วยความแตกตื่นและรีบวิ่งตามไปโดยพลันเจ้าวลัทธิศักดิ์เจ้าปีศาจน้อยเจ้าหยุดทุบพังอาคารเดี๋ยวนี้ณวรยุทธ์ของสามเทวราชนั้นแข็งแกร่งเข้มข้นและพวกเขาก็ยังฝึกปรือวิชาเคลื่อนย้ายระยะไกลสมบัติเครือ อ่อนย้ายระยะไกลของเทวราชชื่อเป็นธงผืนหนึ่งซึ่งเคลื่อนย้ายเขาในพริบตาด้วยการคลี่ธงเทวราชหลู่ได้หลอมสร้างกระจกอันเคลื่อนย้ายเขาไปทันทีที่ส่องเข้าหาตัวเทวราชวีหลอมสร้างจี้หยกซึ่งห้อยไว้ที่เอาเมื่อตบมันเบาๆจี้หยกก็จะเปล่งแสงออกมาอาบร่างเขาแล้วพาเขาเคลื่อนย้ายไปทั้งสามคนคลุกคลีกับวิธีเคลื่อนย้ายระยะไกลมานมนานถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถฝึกปรือทักษะเทวะเคลื่อนย้าย ระยะไกลได้แต่พวกเขาก็สามารถควบคุมสมบัติวิเศษของตนได้อย่างง่ายดายและคล่องแคล่วมากกว่ามือใหม่สามเทวราชคล่องแคล่วในวิชาของตนพวกเขาจึงสามารถทำนายได้ว่าฉินมู่จะเคลื่อนย้ายระยะไกลไปยังจุดไหน ดังนั้นพวกเขาจึงรีบรุดไปขัดขวางแต่ทว่าก็ยังคงช้าไปเสี้ยวยาแดงผ่าแปดและตะครุบอากาศเปล่าร่วงลงไปในบ่อชมมัจฉาด้วยกันทั้งหมดปลามังกรในบ่อดูร้ายเป็นอย่างยิ่งตอนที่ฉินมู่ตกลงไปในบ่อชมมัจฉาปลามังกรเหล่านั้นก็อ้าปากหมายจะงับแต่ก็ไม่ทันทีนี้เมื่อเทวราชทั้งสามหล่นตามลงมาพอดี มันจึงง้างปากงับอีกรอบร่างของสามเทวราชหายวับไปทันทีทำให้ปลายักษ์เหล่านั้นงับลมฟันคมกริบของมันกระทบกันสร้างประกายไฟกระเซ็นซ่านไปทั่วปลามังกรพวกนั่นสลัดศีรษะแล้วว่ายออกไปจากจุดนั้นด้วยความแค้นเคืองสามเทวราชไปปรากฏกลางอากาศและเมื่อพวกเขาเอื้อมมือไปคว้าฉินมู่ซึ่งกำลังยกเสื้อปักลายชั้นนอกตวัดมือของเขาพวกเขาเอื้อมไปคว้าเป็นมั่นเหมาะแต่ฉินมู่ก็เร็วกว่าทำให้พวกเขาคว้าจับได้แต่รอยเงา ก่อนปรมาจารย์จะจากไปเขาก็เตือนพวกเราแล้วว่าเจ้าลัทธิน้อยมีงานอดิเรกแปลกประหลาดชอบทุบทำลายสิ่งของหากว่าพวกเราจับเขาไว้ไม่ได้ล่ะก็ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้อยรัฐมวลวิชา ทั้งสามคนรีบกระตุ้นสมบัติเคลื่อนย้ายระยะไกลของตนอีกครั้งและได้ยินตึบๆและทัศนวิสัยพลันมืดสนิทร่างกายของพวกเขาก็ถูกจำกัดการเคลื่อนที่อย่างแน่นหนาพวกเขาจึงตระหนักว่ามีอะไรผิดปกติพวกเขารีบสร้างคลื่นสะเทือนของปราณชีวิตทำลายสิ่งที่ห้อมล้อมร่างของพวกเขาไว้และพบว่าพวกเขาได้เคลื่อนย้ายระยะไกลเข้าไปในใจกลางลามต้นไม้ขณะที่ไล่ตามฉินมู่ เจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหนเทวราชฉือถามขณะที่เขาพูดอยู่นั่นเองพวกเขาก็เห็นหัวฉินมู่โผล่ออกมาจากต้นไม้ขนาดสองคนโอบร่างของเขาติดแห่งแก่อยู่ในลามต้นของต้นไม้นี้ไม่อาจดิ้นหลุดออกมาได้ไม้ต้นนี้คืออต้นปาล์มสาคูและเนื้อไม้ของมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าโลหะเทวราชหลู่ตะโกนไปด้วยอารมณ์บูดเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไม่วิ่งเล่นต่อแล้วหรืออย่างไร เทวราชทั้งสามพวกเจ้ายังอยู่ที่นี่หรอกหรือฉินมู่ตอบด้วยสีหน้าละอายปราณชีวิตของข้าหมดเกลี้ยงข้าเลยติดอยู่ในปาล์มสาคูสะบัดผ้าของตนไม่ได้เทวราชทั้งสามช่วยข้าด้วย เทวราชทั้งสามไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้เทวราชฉืออฟันต้นปาล์มสาคูช่วยแงะฉินมู่ออกมาเจ้าลัทธิท่านเป็นเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเราและมีศักดิ์ฐานะอันสูงส่งไม่ควรที่จะวิ่งเล่นไปทั่วในภูเขานักบุญเยือนแห่งนี้อาคารสถานในภูเขานักบุญเยือนล้วนแต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และมีความหมายลึกซึ้งในตัวของมันเทวราชหลู่กล่าวเจ้าลัทธิท่านไม่ใช่เด็กเขาพลันชะงักเพราะเพิ่งนึกได้ไม่ใช่ว่าเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์เป็นแค่เด็กหรอกหรือฉินมู่นั้นยังไม่สิบห้าขวบปีเต็มและอายุน้อยกว่าพวกเขาตั้งหลายเท่ หาเทวราชหลู่พึมพามเมื่อตอนที่ข้าอายุเท่าเจ้าลัทธิข้ายังเล่นดินเล่นโคลนทั้งวันไม่สิข้าช่วยที่บ้านเกี่ยวข้าวได้แล้วเอาเถอะเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์การเคลื่อนย้ายระยะไกลนั้นอันตรายเป็นอย่างยิ่งและหากว่าท่านไม่ระมัดระวังก็อาจจะเคลื่อนย้ายไปโผล่ในพื้นที่เวทจำกัดเขตซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแม้แต่เทวดาลงมาก็ช่วยท่านไม่ได้ บนภูเขานักบุญเยือนแห่งนี้มีพื้นที่หวงห้ามอันมีเวทจำกัดเขตอยู่ตั้งหลายแห่งฉินมู่ฟังแล้วเยือกไปถึงกระดูกหากว่าเขาเคลื่อนย้ายไปโผล่ในพื้นที่เวทจำกัดเขตเขาคงตายหย่อ หางหน้าอนาถ เจ้าลัทธิสมบัติเคลื่อนย้ายระยะไกลนั้นต้องอาศัยการระบุตำแหน่งให้แน่ชัดและที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งที่จะเคลื่อนย้ายไป สามเทวราชมองตากันไปมาข่มระงับความแตกตื่นนอในใจก่อนที่จะกล่าวต่อเจ้าลัทธิท่านได้หลอมสร้างเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลแล้วแต่ยังไม่ได้เรียนรู้วิธีการกำหนดตำแหน่งปลายทางนี่มันอันตรายเป็นอย่างยิ่งเมื่อท่านเคลื่อนย้ายระยะไกลประการแรกจะต้องกำหนดตำแหน่งปัจจุบันและกำหนดตำแหน่งปลายทางที่ต้องการไปเมื่อท่านเกือบจะถึงตำแหน่งปลายทางให้ท่านดึงปราณชีวิตกลับมาทันทีมิเช่นนั้นแล้วท่านจะไปชนเข้ากับอะไรสักอย่างและเมื่อท่านทดลองฝึกทำครั้งแรกๆอย่าเคลื่อนย้ายไปเป็นระยะทางไกลเกินไปนักและลองใกล้ๆดูก่อนการเคลื่อนย้ายระยะใกล้นั้นจะทำให้ท่านหยุดยั้งการเคลื่อนย้ายได้สะดวกได้ยิ่งขึ้นฉินมู่ตาลุกวาบเช่นนั้นข้าจะลองดูอีกที เทวราชทั้งสามพลันมีสีหน้ากระสับกระส่ายเทวราชวีรีบกล่าวเจ้าลัทธิปราณชีวิตของท่านแห้งเหือดและไม่ควรรีบด่วนใจร้อนยิ่งไปกว่านั้นเหตุผลที่ปรมาจารย์ทิ้งท่านไว้ที่นี่มิใช่เพื่อให้ศึกษาทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลเขาหมายให้ท่านสงบจิตสงบใจเพื่อตรึกตรองทำความเข้าใจวิชาร้อยรัดภูเขานักบุยอเยือนนี้สงบสันติเป็นอย่างยิ่งไม่มีเสียงรบกวนจากโลกภายนอกหากว่าท่านออกไปจากที่นี่ท่านอาจจะต้องเสียเวลาถึงปีสองปีเพื่อตรึกตรองทำความเข้าใจวิชาร้อยรัดได้โดยสมบูรณ์ฉินมู่พลันกระจ่างใจที่แท้นี่ก็คือเหตุผล นี่ปรมาจารย์เยาปล่อยเขาไว้ที่นี่ เขามัวแต่ขบคิดเรื่องการหลอมสร้างเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลในช่วงสองวันนี้เพื่อหมายจะออกไปจากที่นี่และลืมนึกถึงเจตนารมณ์ของปรมาจารย์เยา ข้ารีบร้อนอยากประสบความสำเร็จมากเกินไปฉินมู่กล่าวขอบคุณอย่างสงบนิ่งขอบคุณเทวราชทั้งหลายที่ชี้หนทางอันเที่ยงแท้ พวกเรามิกล้ารับเทวราชทั้งสามรีบคารวะกลับไปอย่างเคร่งขรึมเทวราชฉือกล่าวเจ้าลัทธิมีปัญญาญาณอันสูงล้ำโดดเด่นและย่อมต้องได้ผลลัพธ์อันอัศจรรย์หากท่านอยังรั้งอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวันฉินมู่ระงับใจตนให้สงบแล้วเดินตรงไปยังสวนไซเปรสเขานั่งบนก้อนหินและตรึกตรองทำความเข้าใจคัมภีร์ที่คนตัดไม้ถ่ายทอดให้เขาอย่างขมีขมันสามเทวราชต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเทวราชฉือพึมพามปรมาจารย์ทิ้งเจ้าลัทธิเอาไว้บนภูเขานักบุญเยือนหมายจะขัดเกลานิสัยใจคอของเขานิสัยใจคอของเจ้าลัทธินับว่าซุกซนอยู่ไม่สุขจริง หาแต่ปรมาจารย์ต้องไม่คาดคิดว่าเจ้าลัทธิจะสามารถฝึกปรือวิธีเคลื่อนย้ายระยะไกลได้ถึงขนาดนั้นด้วยความเร็วอันน่าตื่นตระหนกพวกเจ้าว่าจริงไหม เทวราชอีกสองคนมีสีหน้าแปลกประหลาดกุศโลบายของปรมาจารย์เยาแม้จะดีงามแต่ใครล่ะจะคิดว่าพอเขาไปจากภูเขาแค่ไม่ทันไรฉินมู่ก็ตระหนักขึ้นมาเองว่าเขาไม่อาจฝึกทักษะเทวะเคลื่อนย้ายระยะไกลได้ในขณะนี้และจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในพีชคณิตเสียก่อนยิ่งไปกว่านั้นฉินมู่ยังตระหนักได้ทันทีว่าเขาสามารถหลอมสร้างสมบัติเคลื่อนย้ายระยะใกล้ก่อนนี้เพิ่งจะวันที่สองและเขาก็โผล่ออกมาจากโถงพร้อมกับเสื้อผ้าเคลื่อนย้ายระยะไกลเพื่อเคลื่อนย้ายไปทางโน้นทีทางนี้ทีแล้วทำให้สามเทวราชต้องปวดหัวจนแทบตายเทวราชหลู่สายหัก นะปัญญาญาณของปรมาจุงล้ำเพียงใดไฉนเขาจะไม่คิดถึงเรื่องนี้เขาต้องคาดเอาไว้แล้วถึงให้พวกเราสามคนคอยเฝ้าสถานที่นี้เอาไว้แต่หลังจากนั้นสักพักเทวราชทั้งสามก็ถอนใจเป็นเสียงเดียวกันเฮ้อปรมาจารย์คงคิดไม่ถึงหรอกเทวราชทั้งสามพลันรู้สึกกระวนกระวายติดค้างใจเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ซุกซนเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ฉลาดเฉียบแหลมอย่างสุดๆทำให้พวกเขาไม่มีหนทางสร้างบทเรียนขัดเกลานิสัยใจคอของเจ้าลัทธิได้ด้วยความเร็วของฉินมู่เพียงแค่เขาฝึกหัดอีก สี่ห้า ครั้งก็จะเชี่ยวชาญในวิธีเคลื่อนย้ายระยะ ไกลแล้วเมื่อเวลานั้นมาถึง พวก เขาจะหาเหตุผลอะไรให้เจ้าลัทธิอยู่ต่อเพื่อขัดเกลานิสัยใจคออันซุกซนหลังจากนั้นครู่หนึ่งเทวราชวีก็ย้ำยิ้มดูเหมือนพวกเราจะเสียเวลาเปล่าๆกับปัญหาที่ไร้ทางแก้เทวราชอีกสองคนมองไปที่เขาและส่งสายตากังขาเทวราชวีจึงยิ้มแล้วกล่าวต่อเจ้าลัทธิศักดิ์ฉลาดเฉลียวนาฏนี้หากเขาอยากเล่นสนุกบ้าบอแค่ไหนก็ปล่อยให้เขาเล่นไปในเมื่อเขามีนิสัยใจคอซุกซนก็ปล่อยให้เขาซุกซนถึงอย่างไรเขาก็เป็นเจ้าลัทธิเราอย่าไปห่วงเรื่องอื่นๆเลยแค่คอยเก็บกวาดความปั่นป่วนที่เขาทิ้งไว้ก็พองานเก็บกวาดให้เรียบกริบเป็นหน หาที่ของพวกเราอยู่แล้วนี่เทวราชชือกล่าวคงจะเป็นอย่างเดียวที่เราทำได้ละนะถ้าอย่างนั้นละก็หากเจ้าลัทธิอยากจะเล่นสนุกบ้าบอไปทั่วอีกข้าคิดว่าให้เขารีบออกจากภูเขานักบุญเยือนเร็วๆดีกว่าแล้วว่าปล่อยให้เขาไปทรมานผู้คนที่มหาวิทยาลัยจักรีวันแทนผู้อาวุโสทั้งสามพากันไปที่ศาลาหงเพลิงเยือนและผันตัวเป็นช่างไม้ชั่วคราวเพื่อซ่อมแซมศาลาหงเพลิงเยือนจากนั้นพวกเขาก็ไปที่โถงสามราชันเพื่อซ่อมแซมหลังคาอันทะลุปรุพังเทวราชลูออกเดินทางไกลและพาหัวหน้าโถงหนังสือกลับมาภายในสองวันเพื่อให้เขาปลอมแปล ลงบันทึกนกหงเพลิงจับเจ้าบนต้นอู่ถงบนผนังของศาลาหงเพลิงเยือน หลังจากซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเทวราชทั้งสามก็ถอนหายใจโล่งอกและมองตากันไปมาการนั่งสมาธิตรึกตรองของเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์คราวนี้คงจะทำให้พวกเราพอมีเวลาหายใจหายคอสักครึ่งปีกระมัง ด้วยปฏิภาณความเข้าใจอันเหนือมนุษย์ของเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่าคงยากที่ใต้ต้นสนไซเปรสฉินมู่นั่งอยู่บนหินนักบุญอยู่หลายวันเมื่อเขาหิวหรือกระหายจิ้งจอกน้อยก็จะเก็บผลไม้หลากชนิดมาจากที่ไหนสักแห่งมาป้อนเขาฉินมู่กับฮู่หลิงเอ๋อก็จะกินผลไม้เหล่านั้นด้วยกันฉินมู่นั่งตรึกตรองอยู่มากกว่าสิบวันและทบทวนการสาธยายของคนตัดไม้มากกว่าสิบครั้งแต่เขาก็ยังรู้สึกว่ายังยากเกินไปที่เขาจะตรึกตรองทำความเข้าใจวิชาร้อยรัดออกมาได้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มกระสับกระส่าย วันนี้พวกเราอย่ากินผลไม้เลยข้ากินผลไม้มาทุกวันและปากข้าก็ชืดชาไปหมดฉินมู่ลุกขึ้นจากหินนักบุญและเอ่ยถามฮู่หลิงเอ๋อวันนี้เราจะกินเนื้อกันหลิงเอ๋อในภูเขานี้มีอะไรให้กินได้บ้างฮู่หลิงเอ๋อร้องร่าด้วยความดีใจในภูเขานี้มีกวางชะมด ข้าเห็นกวางชะมดฝูงหนึ่งและคันมืออยากจะจับพวกมันมาจะแย่แต่ว่าที่นี่คือภูเขานักบุญเยือนข้าจึงไม่กล้าทำอะไรมากมาย ฉินมู่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นและกล่าวพวกเราไปล่ามันมาสักตัวกันไม่นานนักหนึ่งคนหนึ่งจิ้งจอกก็ย่างเนื้อกวางชะมดเหนือกองไฟฮู่หลิงเอ๋อนำเกลือออกมาหยิบมือหนึ่งจากกระเป๋าหลังใบเล็กของนางแล้วโรยไปทั่วๆเนื้อทำให้มันส่วนกลิ่นหอมชวนทานอย่างยิ่งพวกเขาอดโซมานานและสวาปามกวางชะมดตัวนี้จนเรียบอแปล้ฮู่หลิงเอ๋อนอนแผ่กับพื้นพลางลูบพุงป่องๆของนางดูท่าทางอิ่มเอมใจฉินมู่เองก็กินจนแน่นเปรี้ยและเขาเดินไปมาสองสามก้าวพลางขับเคลื่อนวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะเพื่อช่วยย่อยอาหารย่างเท้าของเขาเร็วขึ้นและเร วอวอขึ้นเมื่อเขาเริ่มต้นฝึกวิทยาทยาทเหมือนที่เคยฝึกในหมู่บ้านพิการชราทันใดนั้นเขาก็ร่ายรำฟ้าคำรามแปดจู่โจมและทุกหมัดทุกฝ่ามือของเขาระเบิดปะตุในอากาศสร้างเสียงฟ้าคำรามครั่นครื้นไปทั่วด้วยหมัดของเขาต่างค้อนเขาร่ายรำเพลงค้อนของเท่าใบเพื่อทุบฟาดในอากาศราวกับตีกลองใหญ่เขาดูไม่ต่างอะไรกับยักษ์ย้ายที่กำลังรัวตีกลองเขย่าต้นไม้ทั้งป่าให้สั่นกระโชกจากเสียงตูมตึบๆกระบวนท่าของฉินมู่แปรเปลี่ยนไปอีกคราวเมื่อเขาขับเคลื่อนวิชาขาแล้วเปลี่ยนเป็นเพลงทวนเพลงกระบี่และเพลงมีด ความเร็วในการวิ่งของเขารวดเร็วขึ้นทุกทีและเขาถึงกับรวบรวมปารานชีวิตก่ออรูปเปนอผู้กันปาดป้ายไปบอนออากาศปลดปล่อยทุกข้อจำกัดเคลื่อนเคลื่อนหวนหวยอย่างสาสมใจทันใดนั้นเขาก็ร่ายเคล็ดลับย้ายฝนและสายฝนก็โปรยปรายมาราวกับกระบี่และสายพิณสร้างเสียงเครื่องดีดปะปนกับเสียงฝนอันติงตังจากนั้นเขาเปลี่ยนเป็นเคล็ดลับสายฟ้าโถมเพลิงคลั่งซึ่งสร้างสายฟ้าทะลักทลายผสมผสานกับลูกไฟระเบิดไปในทุกทิศทุกทางลูกไฟลูกหนึ่งลอยเลื่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าและสีของมันแดงก่ำขึ้นก่ำขึ้นราวกับดวงอาทิตย์อัสดง ปราณกระบี่เพลิงเพลิงพลันยิงออกไปทุกสารทิศเมื่อเขาร่ายรำเพลงกระบี่อัสดงปราณชีวิตเขาพลันแปรเปลี่ยนไปและเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นเสือขาวที่กำลังห่อตะบึงทลายหินศิลาอันขวางทางด้วยกรงเล็มคมกริบจากนั้นเขาก็ขับเคลื่อนเจ็ดนิพนธ์เสกสรรวิชาวิญญาณเสกสรรเพื่อแปลงทานวิญญาณวิชาเทพสวรรค์เสกสรรเพื่อแปลงวิชาฝึกปรือวิชามารฟ้าเสกสรรเพื่อแปลงกายเนื้อวิชาราชามนุษย์เสกสรรเพื่อแปลงเป็นมังกรวิชาพูดผีเสกสรรเพื่อแปลงวิญญาณวิชาดินอสงไขยเพื่อแปลงจิตและวิชาเซียนเถียนเสกสรรเพื่อแปลงอายุไขจากนั้นเขาก็ขับเคลื่อนโคจรทุก เวทมนต์ทุกเพลงหมัดทุกเพลงกระบี่และทุกเพลงมีดในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ เขาได้จมจ่อมเข้าไปในสภาวะอันมหัศจรรย์โดยไม่รู้ตัวอันล่องลอยท่ามกลางเสียงสาธยายวิชาของคนตัดไม้ที่ทบทวนในหัตถ์ว่าเขาไม่รู้จบบางครั้งมันก็ลึกและต่ำและบางครั้งมันก็ดังและแจ่มชัดและบางครั้งมันก็อื้ออึงไม่ได้สับทุกความลึกลับอัศจรรย์ไหลบ่าเข้ามาในจิตเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกเติมเต็มจิตของเขาจนปรี่ล้นและแผ่ขยายไปยังมือให้ร่ายรำออกมาเป็นกระบวนท่าอันวิเศษพิสดารในจิตของเขามีแต่ความปีติยินดีเมื่อเขาปลดปล่อยกระบวนท่าเหล่านั้นออกมาตามใจปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ทักษะเทวะหรือเพลงกระบี่เขาก็ปล่อยมันออกมา โดยไม่สนใจลำดับและระบบระเบียบเขารู้สึกแต่ว่าจิตใจของเขาโลดโผนไปมาอย่างบ้าบิ่นหากว่าคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ไหลไปไม่คล่องเขาก็เปลี่ยนวิชาช่วงนั้นเสียหากว่าการโคจรปราณในกายาเจ้าแดนดินสามอมตะคารุขระเขาก็เปลี่ยนแปลงทิศทางโคจรปราณชีวิตให้ราบรื่นกระทำอย่างตรงปะไตลงมาไหลไปตามธรรมชาติแน่นอนคือความหมายของมันคาในตอน นี้เขาก็เข้าใจความหมายของประโยคดังกล่าวอย่างซึ้งใจไม่ว่าเจ้าวลัทธิรุ่นก่อนจะทิ้งอะไรไว้ไม่ว่าคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์และวิชากายาเจ้าแดนดินจะเป็นมาแต่เดิมอย่างไรเขาก็แค่ปล่อยให้ปราณ ชีวิตไหลไปตามกระแสขับเคลื่อนช่วงใช้ทุกกระบวนท่าทุกทักษะเทวโคจรปราณชีวิตอันไร้ประมาณของตน ตามแต่ใจของเขาจะพาไปไม่ว่ามันจะเป็นวิธีโคจรตามมาตรฐานหรือไม่ก็ตามยิ่งดำดิ่งลงไปในสภาวะนี้มากเท่าไหร่ความวิเศษพิสดารของการสาธยายของคนตัดไม้บนก้อนหินก็ยิ่งทำให้เขาเข้าใจแง่มุมอัศจรรย์เหล่านั้นอย่างลึกซึ้งเทวราชทั้งสามเองก็ตื่นตระหนกอย่างยิ่งและรีบออกมายืนดูเห็นก็เปลวประกายแสงวูบวาบในป่าของภูเขานักบุญเยือนเป็นครั้งเป็นคราวบางครั้งก็มีเสียงฟ้าร้องกัมปนาทและแผ่นดินเคลื่อนไหวครืนครันบางทีอากาศก็สะเทือนสถานจากแสงมีดและเงากระบี่ทำให้ต้นไม้ในป่าล้มระเนระนาดฉีกเป็นชิ้นๆสีหน้าของสามเทว ราชแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงและเทวราชชือก็พลันตะโกนขึ้นมาแย่แล้วเจ้าลัทธิกำลังวิ่งตรงไปยังต้นสนศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสเหล่านั้นรีบทะยานขึ้นไปบนอากาศแล้วห่อเหินลงไปตรงหน้าต้นสนไซเปรสพวกเขาเห็นฉินมู่ปลดปล่อยทุกกระบวนท่าและทักษะเทวะตามแต่หัวใจจะพาไปราวกับว่าเขาบ้าคลั่งเสียสติปราณชีวิตของเขาก่อรูปสร้างเงาของเทพและมารทุกชนิดรูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเทพและมารฝ่ายเที่ยงธรรมฝ่ายมารหรือฝ่ายพุทธเขาก็ก่อรูปมันขึ้นมาทั้งหมด วิชาร้อยรัดเทวราชชือพึมพามเขาตรึกตรองเข้าใจมันแล้วเขาตรึกตรองเข้าใจมันแล้ว
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ